ถ้าสมมุติว่า ตัวของเราเนี่ยไปออรัลเซ็กให้กับอีกคนนึง แต่ว่าเราเนี่ยฟันผุ เอ่อ เชื้อโรคที่จากฟันผุเราเนี่ย มันจะลงไปที่น้องชายหรือว่าน้องสาวที่เราไปปฏิบัติภารกิจอยู่ไหมคะคุณหมอ
อ๋อ
กรณีที่เกิดฟันผุขึ้นที่ที่ปากของผู้ที่จะไปทำเนี่ยค่ะ
โอเคจริงๆเชื้อโรคที่ทำให้เกิดฟันผุเนี่ยมันคือถามว่ามันจะไปติดต่อตรงบริเวณอวัยวะเพศไหมมันอาจจะน้อยเนาะก็คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นช่องทางที่มันจะไปเอ่อไปก่อตัว
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก่อให้เกิดโรคอะไรตรงนั้นนะคะเออเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเอาเป็นว่าคือในช่องปากเราอะมันก็ไม่มันก็คือมีพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
เวลาที่เราทำ oral sex อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีการที่น้ำลายของเราเนี่ยมันจะไปปนเปื้อนในพวกนี้อยู่แล้วนะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ติดเชื้อจากน้ำลายเราไง
อื
เออก็คือมันมันไม่ได้มันไม่ได้สะอาดไปร้อยเปอร์เซ็นต์อะในช่องปากเราอะไรเงี้ยถูกไหมแต่มันจะไม่ได้ติดเชื้อเนาะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันมีโรคเอ่อ
อๆ ๆ ๆ ค่ะ
คนที่เราทำ oral sex ให้เนี่ยเขามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะเอ่อเชื้อโรคที่มันติดจากในบริเวณอวัยวะเพศต่างๆเนี่ยนะแล้วเราแบบแล้วเราไปทำ
ค่ะ
oral sex เนี่ย
อืม
มันก็จะมีการโรคบางโรคอะที่มันสามารถติดต่อทางแบบเออเยื่อบุต่างๆนะคะทางแผลอะไรพวกนี้ได้อันเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการติดเป็นเอ่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ประมาณอย่างนี้มากกว่าอืมฟันผุไม่ต้องกลัวอืม
อา ค่ะ <chuckles> ค่ะเอาเป็น
ใช่ทำได้ทำออรัลเซ็กได้ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไปติด
เรา <chuckles>
ไปจะไป เอ่ออวัยวะเพศผุอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะคะเออไม่มีปัญหาอืม
ค่ะ อานะคะอาไม่มีเนาะ คืออะไร